สวัสดีครับ พบกับ เพจวิชานครปฐมนะครับ วันนี้ เป็นไฟหน้านิสสันมาร์ชนะครับ จะมาถอดล้างโคมกันนะครับ ซึ่งข้างในสกปรกมากนะครับ มีฝุ่นเข้าไปนะครับ ผมจะทำการเปิดโคมออกมานะครับ จะมาดูกันนะครับว่า จะออกมาเป็นแบบไหน และคู่นี้ก็หน้าไฟ เป็นสติกเกอร์ เป็นรอยขีดข่วนเยอะนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมก็จะเอาไฟมา ไขจุดยึดนะครับ ด้านหลังโคมไฟ ผมก็จะนำสว่าน ไขออกมานะครับ น็อตทุกตัว เราต้องไขออกให้หมด นี่ครับ ก็นั่งทำไป เรื่อยๆครับ ใจเย็นๆ ลูกค้าท่านไหนนะครับ อยากจะล้างโคมไฟนะครับ ทักมาได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ เอา ไดร์ร้อนนะครับ มาเป่าเพื่อให้กาวนั้นมัน ร้อน แล้วก็ทำให้ กาวมันละลายนะครับ ทำให้ไฟนั้นเปิดโคมได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมก็จะทำการเปิดออกมา มาดูกันนะครับ ว่าเปิดออกมาแล้ว นี่ครับ ข้างในก็จะเป็นขี้ฝุ่นนะครับ ทำให้ ไฟรถนะครับ ส่องออกมานั้นมันดูไม่สวยไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ความสว่างนั้นมันจะน้อยลงนะครับ เพราะว่าแสงที่มันสะท้อนออกมานั้นมันจะสะท้อนออกมาได้ไม่ดีครับ นี่คือหลังจากที่เราเอาไปล้างนะครับ มันก็จะออกหมดนะครับฝุ่นทำให้ เงา ข้อสำคัญนะครับ ตัวโครเมียมที่อยู่ด้านใน ก็คือจานฉายเนี่ย ต้องระวังเป็นพิเศษครับ เราจะมาประกบกันเลย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ข้างซ้ายนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านนี้ผมจะขัดเรียบร้อยนะครับ อีกข้างหนึ่งคือด้านขวานี้ รอกาวแห้งครับ เพื่อกันน้ำเข้านะครับ ก็ รอขัดกันต่อไปครับ สนใจติดต่อนะครับ Facebook ผมนี้ มิตร MP นะครับ โทรมาได้ที่เบอร์ข้างบนเลยครับ ขอบคุณครับ